เตาที่สอง ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้เกิดแก๊สค่อนข้าง แรงมากเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องเผาสองรอบครับ รอบแรก เราเร่งไฟไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่เกิดแก๊ส แต่รอบที่สองนี้ก็หายห่วงแล้วครับผม แก๊สออกเยอะมากครับผม พุ่งแรงมากเลยครับผม นานด้วยยังไม่หยุดเลยนะครับ น่าจะเป็นถ่านที่โอเคเลยครับรอบนี้เพราะว่าเราใช้ไม้เนื้อค่อนข้างแน่นนะครับ ไม้เล็กๆ เนื้อแน่นนะครับ เนี่ยครับไม้พวกนี้ครับข้างๆนี้นะครับ น่าจะได้เกือบ2กระสอบแล้วครับรอบนี้ พรุ่งนี้มาติดตามนะครับ ติดตามผลงานนะครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ รอบที่สองนะครับผม ฟังเสียงแก๊สนะครับ ที่มันออกมานะครับ แรงมากเลยครับ